สวัสดีค่ะ พยาบาลฟานะคะ ก่อนอื่นก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่วันนี้ไม่มีอะไรมาก พยาบาลฟาจะมาบอกเคล็ดไม่ลับฉบับพยาบาลฟานะคะ หลายคนส่วนใหญ่เนาะต้องการที่จะลดน้ำหนัก แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุจริง ๆ แล้วเราควรลดอะไรในร่างกายของเราใช่ไหมคะอ่าวันนี้พยาบาลฟาก็จะมาบอกสั้นๆเคล็ดสั้น ๆนะคะ ก็คือในร่างกายเรามีน้ำ ประกอบไปด้วยน้ำกล้ามเนื้อกระดูกและไขมันนะคะ ปัจจัยตัวแปรหลักๆสำคัญ แล้วก็ในน้ำมันก็จะมีพวกน้ำเลือดอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายแต่หลักๆก็คือกล้ามเนื้อกระดูกน้ำและไขมัน สิ่งที่ควรโฟกัสลดก็คือไขมันนั่นเองค่ะ เพราะอะไรคะถ้าเราลดกล้ามเนื้อ เวลาเราจับกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ มันก็จะยุ่ยยุ่ยเหลวๆใช่ไหมคะมันก็ไม่ฟิต ถ้าเราจะลดน้ำร่างกาย น้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ นอกจากโปรตีน แล้วเราจะลดกระดูก แล้วโครงสร้างที่เราพยุงอยู่เนี่ยค่ะ มันก็ประกอบไปด้วยกระดูก ถ้าลดกระดูกกระดูกพรุนผุง่ายอะไรเนี่ย เวลาเดินก็ล้มง่ายใช่ไหมคะ สิ่งที่ควรลดก็คือไขมันนั่นเองค่ะ เพราะอะไรไขมันก็คือตัวแปรหนึ่งแต่ถ้ามีมากเกิน มันก็ไปสะสมในร่างกายก่อโรค ก่อโรคต่างๆเลยค่ะ เช่น อย่างที่หลายคนเห็นณปัจจุบันตอนนี้นะคะ โรคความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือด และโรคหลอดเลือดสมองก็คือสโตรกนั่นเองค่ะ มันก็จะเกิดจากไขมันนี่แหละค่ะ ไปเกาะอยู่ตามผนังของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น เกาะผนังหลอดเลือดหัวใจทำให้หัวใจทำงานหนัก บีบตัวหนักๆๆก็เกิดแรงดัน ไปเลี้ยงสมองน้อย ก็ทำให้เป็น อัลไซเมอร์ สมองฝ่อ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ น้อยลง ตับไตไส้พุง ปอดอะไรเนี่ยค่ะ ก็ทำให้อวัยวะแต่ละอย่างนั้นก็คือทำงานหนักมากขึ้น ก็เหมือนคนเรานี่แหละค่ะ เวลาทำงานหนักเป็นไงคะ เหนื่อยใช่ไหมคะ นั่นแหละเหมือนกัน อวัยวะภายในเราก็เหมือนกันนะคะ เหมือนเครื่องยนต์เครื่องจักรอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ นั่นแหละ ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ การลดไขมันง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากการกินของเรา เริ่มจากตรงไหนคะ จากปากนี่แหละค่ะ เริ่มจากการกิน ถ้า เพื่อนๆคิดว่าไม่อยากใช้ตัวช่วย ไม่อยากใช้อาหารเสริม ก็แนะนำให้ลดของมันของทอด เน้นของต้มตุ๋นนึ่ง นี่แหละค่ะ จะช่วยได้เลย แล้วก็น้ำหวานต่างๆ น้ำหวาน เพราะเวลาเรากินเข้าไปของหวานมันก็สลายเป็นไขมัน ก็ไปเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกัน นั่นแหละที่สำคัญนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใช้ตัวช่วย พยาบาลพยาบาลฟาแนะนำเลย รีบอร์นตอบโจทย์มากค่ะเพื่อนๆ รีบอร์นมีอะไรบ้าง ไขมันดี โปรตีน เนี่ยค่ะ โปรตีน ก็มีคาร์โบไฮเดรต skip เนาะสำหรับคนที่ชอบของหวาน แล้วก็ตัวบล็อกเบิร์นเอสโฟโรซ่านะคะ แล้วก็ตัวดีท็อกเนี่ยค่ะ ช่วยลดของเสียกระจัดสิ่งปฏิกูลในลำไส้ของเรา แล้วมันก็จะมี จุลินทรีย์ที่ดีของลำไส้นะคะ กากใยสารอาหารในลำไส้ด้วยค่ะ และก่อนนอนก็คือจะมีไอเดียช่วยบำรุงสมองให้หลับลึกมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ คือสิ่งสำคัญที่เราควรนำเข้าไปในร่างกาย เพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือสารอาหารนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ สารอาหารต้องครบ ห้า หมู่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ น้ำ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอนะคะ